อันนี้ก็กลับมาเที่ยว
ของตัวเองเราเห็นอยู่แล้ว
อันนี้ กินชิ้นหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะพี่เขามาจากกรุงเทพตอนนี้พี่เขามาจากรามโกกแต่มาด้วยกันแล้วก็ซื้อถุงเก็บความเย็นไปหนึ่งอันเมนูพิเศษเผือกมะพร้าวข้าวโพดสองสี่หกขวดตอนนี้แล้วก็มีชาอีกห้าถุงครีมเค้กสตรอเบอรี่กี่กระปุกมานี่
เจ็ด
เจ็ดกระปุกนะคิวที่แปดสิบเอ็ดมาได้เลยกินไม่หมดแช่เย็นไว้นะมีอันเดียวที่แช่ฟิตแข็งมาได้ก็คือเผือกที่เหลือแช่แข็ง
คิวที่แปดสิบเอ็ดมีไหมคะแปดสิบเอ็ด
อันนี้ถ้ายิ่งแช่แข็งยิ่งอร่อยค่ะจะกินเหมือนไอติมเลยเดี๋ยวใส่น้ำแข็ง
เอากาแฟสองค่ะ
มุกไหมคะเอาหมด อ่าไปลำมะโกกนี่ใกล้ๆใกล้ๆไม่เป็นไร โอ้ดีมากเลยค่ะเมื่อกี้มีพี่คนนึงน่าจะคิวที่เจ็ดสิบกว่าๆที่เอาไปขายเพชรบูรณ์เขาไปลอง test ตลาดเดี๋ยวเขากลับมาเอา
อันนี้ใส่ไข่มุกไหมคะ
kiosk
คิดดูเนาะ
นี่เลยค่ะรักหน่อยนะเด็กนะดีจ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้
อยู่เพชรบูรณ์เลยเหรอคะพี่
ไม่ค่ะอยู่วังโป่งเนี่ยค่ะออกจากสะพานหิน
สะพานหินพิจิตรไหม มีคนเอาไปขายแต่ว่าถ้าพี่ไม่สะดวกวิ่งพี่จะได้ไม่ต้องวิ่งมากำแพงเพชรแต่ถ้าสะดวกวิ่งมากำแพงมาได้เลยจะได้มาถ่ายรูปด้วยกันด้วย ไปส่งออเดอร์ปทุมธานีได้แล้ว เขารออยู่ข้างใน